ไปทานข้าวเย็นกันค่ะ
สวยสวยสวย
โอ้สวยสวยเมืองใหญ่เมืองใหญ่
อันนั้นมันสวย
โอ้สวยจริงๆด้วยข้างบนหมุนได้ด้วย
ใช่
วันนี้เรามาเที่ยวกันค่ะ กำลังจะไปทานข้าวเย็นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ถนนนี้จะเป็นร้านอาหารหมดเลย จับมือกันเดินน่ารักมากเลย จับมือกันเดินน่ารักมากเลย
เซฟี่
คนเล็ก เราจะมากินร้านนี้กันค่ะ สั่งอาหาร จุลีสั่งอาหาร Vill du äta? หนูจะกินอะไร
Frites แคปซุป
คือมากินอยู่เฮียนก็สิกินปะซ้ำนี่
Jag ska också äta pommes frites.
ถ้าจะกินเฟรนช์ฟรายกับ ketchup คือมากินอยู่เฮียน
แม่ครับพี่ก็อยากกิน ketchup กับpommes frites
พี่จะกินอะไรนะ
พี่อยากกิน ketchup กับ pommes frites
โอ้ยพามาร้านอาหารอย่าง
เหมือนกันจู
เลยมากินจังสี่เงือดไหล Kan äta hemma sådär.
ไม่
Vi homeless man måste äta god mat ต้องกินอาหารอร่อยอร่อยสิลูก
Tio,
ดูดูแล้วสั่งเกือบทุกอย่าง
Elva plus.
มีความสุขมีความสุข รออาหารมีความสุข อาหารมาเรื่อยๆ yummy yummy กินเรื่อยๆแล้วเรามาเรื่อยๆสั่งหลายอย่างมาก Yummy ไหมจุลินไอ้ดู yummy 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 yummy
Yummy yummy.
Bra.
Det är bara att dundra ner dem.
โอ้โหเต็มโต๊ะเลย
Sådär.
มีเกณฑ์มอด มีเกณฑ์มอด มาแล้วนะบางส่วน อันนี้มาเพิ่ม เต็มเลยค่ะ
Pappa ketchup.
Äta เลยค่ะ
Ska hitta någonstans.
Mamma, mamma, den här för dig.
เต็มโต๊ะเลย
Romescosås.
ไปมาอีกแล้ว
En öl till där.
เต็มที่ไปเลย
Lite rosé. Tror jag. Två stycken.
เต็มโต๊ะไปเลยจ้า จัดเต็มให้นะคะวันนี้ Varsågod.
Skattning på väntetiden, va? Oh.
Ja, tackar.
Good.
Sangeo.
แก้ว
Gärna sån.
ตอนแรกบอกว่าหิว ทีนี้อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วค่ะ อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วค่ะ กินให้หมดนะคะ <laughs> มีเก็บหมด มีเก็บหมดสุดยอดเลย
มีแก่
เดี๋ยว <laughs> มีฮอตสมิแก มันเยอะมากไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อน <laughs> เยตมิแกวะ
ลลลล
โอเค เอาวางไว้
เราลอง
เดี๋ยวสุดยอดสุดยอด
Var bra.
เต็มที่ไปเลยค่ะวันนี้ หยอหอยคำละคำละสามสิบเก้า
Den där är ju ganska stark.
อืม
Ja, ska man äta osten tycker man äter den bara så. Saltvatten. <laughs>
อร่อย อร่อย จานนี้
Mm.
กดมา
Vällagat. Visst smakar det gott?
Mer, mer.
เนี่ยเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย
Jag ketchup.
อืมแม่ใครช่วยเหรอลูก มาทำให้
Kan mamma göra också.
แค่จุ๊บกับชิคกี้
Så god sås.
<laughs> กูซอส
Och så den
Jag tar ketchup och det tillsammans, det blir god.
อื ม
Jag har blandat lite så det blir lite rosa. Rosa.
เดี๋ยวชิคกิ้งทอด อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเคกินเยอะๆเลย
Livet är gott. Det är en underbar anledning. Helt förväntad va?
อร่อยค่ะ
โอ้
เนื้อละลายในปาก
Smälter i munnen.
Absolut.
อืม
Hur många vill du ha? Fyra?
อืม เย็นตาโฟ
Ja, då måste jag.
อร่อยไหมคะจูลีน อร่อยค่ะ Eh,
Kan du ta en sån där med då?
หนูไปอ่ะแม่ <laughs> เริ่มอิ่มแล้ว
Vi har bara börjat Elma.
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งเริ่มอิ่มแล้ว
Och du skulle ha huvudrätt också. En sån så stor säkert.
มีอีก ยังไม่หมดมีอีก อืม
Mm. Jolin, vill du ha bläckfisk? Nej. Ja, det var faktiskt också bra.
แล้วก็เอาก็อร่อยทุกอย่างเลย
Mm, ha lite.
เราจะชิมอันนี้ ว้าว <laughs> มอง
Ja, <laughs> stor mun va?
อืม
Eller får du äta på tallriken då, jag vet.
อืม
Visst var det gott? Eller?
ก็โอเคนะ
Jag vet inte om det var det uppe på som var starkt eller vad det var. Någonting som kändes lite.
Ja, den här stark.
Kom lite efteråt. Först kände jag inte, men sen när jag, efter jag ätit så.
อืม <laughs> คุณพ่อบอกว่าเผ็ด อืม อิ่มหรือยังคะ
อิ่ม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อิ่มแห้ง อิ่มแห้งปะคะนี่ อิ่มไหมคะ
อืมอืม
แอนดูแม่ อิ่ม โอเค อืม Vill ha mer mat เอาอีกไหม Vill ha mer mat <laughs> กินกระบอกเบิดสั่งมาหลายๆ เสือหิว <laughs> เสือหิวสั่งมาหล่นโตกินกระบอกเบิด
ไป
อิ่มแล้วกลับบ้านได้ อิ่มแห้ง อิ่มแห้ง อาหารอร่อยมากค่ะ Duktig <laughs> บรรยากาศ ทานข้าวเสร็จแล้ว กลับโรงแรมไปนอนได้
Ja, det ska vi se.
พี่ไปก่อน
ตี้ <laughs> อุ้ย fin Jättefin วะดูสิ อุ้ย หนึ่ง สองสามสี่
Ja, fin målning.
ห้าชั้นเลย
Jag såg
ใหญ่มาก
Har ett fönster här någonstans och där.
<laughs> เราอยู่ตรงนี้
Jag är trött.
โรงแรมนี้
Pappa, jag är
<laughs> Det tror jag du ljög, va?
Är du trött?
Ja.
Aha.
Hon är trött för hon springer.
Kanske min sova?
Ja.
Ska du sova i din säng, Elin?
<laughs> Ja.
Ja.
Mm.
โอเค
I din egna säng?
Ja.
Får se. โอ้ย Duktig.
Oh!
Sen vi ser... Så kanske hon vaknar och sover i ena sängen igen.
Vad sa du, Jolin?
Pappa.
ถึงเวลาเข้านอนแล้วค่ะ บาย
Nu ska vi sova.
โย่